สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะสั้นๆนะคะ แม่หญิงจะพา ไม่ใช่จะพาสิ แม่หญิงพาครอบครัวมา เขาดาวปีใหม่ ในสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ยังไม่บอกอุบไว้ก่อน แต่ว่า วันนี้มาเที่ยวที่ Cyber Hub เมืองกุรกาวนะคะ เพราะว่า ออกจากเดลีแล้วก็มาพัก ที่บ้านหลานนะคะ คืนหนึ่งก่อนที่จะเดินทางไปต่อ Cyber Hub คือสถานที่ที่ คน อินเดียที่อาศัยอยู่แถบนี้นะคะ เขาจะมา hang out กัน ดูแล้วก็ไม่เหมือนอินเดียเลยเนาะ คือแบบว่า ตึกรามทันสมัย ใหญ่โต นี่เป็นเวลาตอนกลางคืนนะคะ แล้วคืนนี้หมิงไม่ได้มีเวลามาก คือเราจะพักแค่คืนเดียว แล้วเราก็จะไปต่อวันรุ่งขึ้น เราก็เลยไม่มีเวลาเดินมาก ความจริงมันใหญ่มากเลยนะคะ เดินกันยังไม่ทั่วเลย เอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้ม แล้วถ้า ใครชอบนะคะ เม้นมาเยอะๆ ขากลับแม่หญิงจะต้องพักที่นี่อีกเหมือนกันแม่หญิงจะ มาเดินให้ดู มาถ่ายให้ดูเป็นกิจจลักษณะไปเลยนะคะ อันนี้แวบๆแวบๆไม่ได้เดินเยอะเลย คือเขาตกแต่งประดับประดาสวยมาก เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะคะ มาเดินเล่น คนแก่อย่างเราก็แอบแจมด้วย น้องแซมชอบชอบ ซิมรันก็ไม่ต้องพูดขานั้นก็ชอบอยู่แล้ว อันนี้ที่ของเขาละ แต่เด็กไปนิดนึง ส่วนใหญ่จะเป็นพวก นักศึกษา แล้วก็คนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานอย่างเงี้ย เขาจะชอบมาแฮงเอาท์ที่นี่กัน มีร้านอาหาร มีทุกอย่าง ทุกอย่างในที่นี้ก็คือ for entertain คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้ว่าสำรวจมากไงคะ ก็เลย รีบถ่าย รีบกลับ รีบเดินทาง แต่กลัว FC คิดถึง ความทันสมัยนี้ไม่ต้องพูดนะคะ ขนาดจะมาซื้อดังกินโดนัทกินยังดันปิดเลย ไม่ทันจริงๆ ที่นี่พอ4 ทุ่มเขาก็ล็อกหมดแล้วนะคะ ให้ปิดให้หมด แล้วก็ให้ใส่หน้ากากกันแบบเข้มข้นมาก ถ้าเห็นใครไม่ใส่จะโดนเลยนะคะ 2,000 รูปี จบกันที่ร้านขายไอศครีมตรงนี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ รอชมนะคะ